สวัสดีค่ะทุกคนเจยูเองนะคะ วันนี้ก็มาขายของค่ะ แบบสั้นๆ เพราะว่า <laughs> เสียงเป็นแบบนี้อ่ะ ก็เลยแบบไลฟ์ขายของไม่ได้ จริงก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เป็นสินค้าที่ทุกคนน่าจะเคยผ่านตากันมาบ้างแล้ว เพราะว่าเป็นเซตเดิมกับที่ซียูเอาไป Pre-Order ในงานวีมาซีรีนะคะ เราไปดูของกันดีกว่า มันน่ารักมากเลย ก็จะมีพวงกุญแจไซส์ 8 เซน 3 ลายนะคะ standee 14 เซน 2 ลาย แล้วก็มี standee ซียูเพิ่ม 7 เซน มีพวงกุญแจนะคะ ไซส์ 7 เซนมี 4 ลาย มีของคุณเฟิร์น 2 ลายนะ ก็คือสั่งได้ที่ลิงก์ของซียูได้เลย สินค้าทุกชิ้นที่เป็น Pre-Order ในที่นี้นะคะ สามารถสั่งได้ถึงวันที่ 31 สิงหา ซึ่งซียูก็จะสั่งผลิตทันที คาดว่าน่าจะส่งถึงมือทุกคนได้ภายในเดือนกันยายนค่ะ น่ารักนะ ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อในงาน <laughs> อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะ งื้อๆ จะได้มีกำลังใจ จะได้หายไวๆ จะได้มีไลฟ์วันเกิดได้ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาซื้อของในงานวีมาซีรีด้วยนะ ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อก็นี่ ซื้อได้เลย อย่าลืมไป ไม่ใช่สแกนดิ จริงๆซียุก็ทิ้งลิงก์ไว้ได้นี่นะ จะมีลิงก์อยู่ใน description นะคะ อย่าลืมไปกดสั่งกันด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ 1,000 ซับนะคะ เต้าคนน่ารักมั่ว <laughs> ไว้หายแล้วเจอกันนะ จ้าเน่